สวัสดีครับวันนี้พบกับช่าง bigturbo เช่นเคยนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ Scoopy i เนาะนะครับ ปี สิบสองนะอาการนะครับน้ำมันเครื่องขาดเนาะ นะครับ ลูกสูบติดนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนลูกสูบพร้อมเชื้อสูบนะครับ ตัวนี้อาการหนักเลยนะครับ เพราะว่า สลักบูทนะครับ ลูกสูบติดด้วยนะครับนะละลายเลยเนาะชาบละลายนะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมนะนะครับ ลูกสูบของเราเนาะก็เรียงแหวนนะครับนะให้เป็นแนวมุมทะแยงเนาะ ครับตัวนี้ผมประกอบใส่ไปแล้วนะครับ ครับ แล้วก็อย่าลืมใส่คลิปนะครับคลิปล็อกนะนะครับ ด้านหนึ่งนะครับใส่แค่ด้านเดียวเนาะแล้วแต่เรานะครับซ้ายหรือขวาก็ได้ ครับแล้วก็มันก็จะมีมุมนะครับ ให้เราดูเนาะนะครับ ดูให้ดีนะครับ ถ้ามุมอินเนาะ มุมอินก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือด้าน ไอ ดี เนาะด้านอากาศเข้านะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่โปรเกนนะครับเสร็จแล้ว โปรเกนตัวนี้นะครับ ให้มาสามชิ้นนะครับ มีโปรเกนเชื้อสูบ โปรเกนฝาสูบ แล้วก็โปรเกน ตัวดันโซ่นะครับ ตัวดันโซ่ก็จะใส่ตรงนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นประเก็นเชื้อสูบกับประเก็นฝาสูบนะครับ ถ้าประเก็นเชื้อสูบมันจะเป็นกระดาษนะครับ สีเขียวๆตรงนี้ ถ้าเป็นประเก็นนะครับ ฝาสูบเนาะนะครับ หรือเรียกฝาวาล์วก็ได้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นประเก็นเหล็กนะครับ เพราะว่ามันโดนความร้อนมันจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีการเรียงแหวนนะครับ ก็ไปดูคลิปวิดีโอเก่าของผมนะนะครับ ในการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ในครั้งที่แล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ เพื่อเป็นการกระชับเวลาเนาะนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวมากครับ อ่าหรือบอกเพื่อนๆไปนะครับ รุ่นของมันเนาะนะครับ ของตัวรุ่นรถเนี่ย ดูที่ตรงไหนนะครับ ให้เราดูที่เชื้อสูบนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น เค แซด นะครับ แอล เอ เนาะนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็อาจจะเป็น K นะครับ เค แซด แอล เนาะนะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะ เชื้อสูบนะครับ มันจะใส่กันไม่ได้เนาะนะครับนะ แต่ละรุ่นนะครับเขาผลิตมาพอดีเนาะนะครับ ที่มันแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ Scoopy จะไม่มีหม้อน้ำเนาะ ถ้าเป็นพวกตระกูลคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะมีหม้อน้ำนะครับ ให้เราดูตรงนี้ครับ เชื้อสูบเนาะนะครับ อ่า ครับ ให้เราดู ให้มันตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นด้วยนะครับ ถ้าไม่ตรงรุ่นเนาะมันจะ มีปัญหานะครับในการประกอบเนาะครับ เพราะว่ามันจะมีรูระบายนะครับ รูรีดสลักน้ำมันนะครับ ตรงนี้นะ นะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ตัวหลังเจนปีสิบหกไปนะนะครับ ตัวรีดน้ำมันตรงนี้รูมันจะอยู่ด้านด้านในนะครับนะรูมันจะลึกเนาะนะครับ ตัวนี้รูมันจะอยู่ตรงเดียวกันนะครับ กับ กับรูสลักเนาะนะครับน็อตฝาสูบนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมสังเกตด้วยนะครับ ถ้าสั่งมาผิดก็ใส่ไม่ได้นะครับ เคลมร้านเขาก็ไม่ได้เนาะนะครับ เห็นว่ามันถูกกว่า แต่ว่าตัวอีกรุ่นหนึ่งมันจะถูกกว่านะครับ สาเหตุที่ผมเปลี่ยนเป็นเชื้อสูบพร้อมลูกสูบนะครับ ข้อดีคือ จากโรงงานนะครับ เวลาเขาคว้านมาเนี่ยนะครับ มันคุณภาพมันจะดีกว่าเนาะ ถ้าเราไปคว้านที่ร้านแล้ว นะครับ ให้ให้เขาเนาะคว้านให้พร้อมลูกสูบนะครับ บางครั้งถ้างานมันเร่งแล้วงานมันจะไม่ดีนะครับ เวลาประกอบแล้วแป๊บเดียวเนาะเครื่องก็จะหลวมนะครับ ลูกสูบก็จะหลวมเร็วนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะใส่เลยนะครับ ตัวนี้คือปลั๊กเกนเนาะนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้เนาะนะครับของใหม่เนาะนะครับ ตัวนี้ของเดิมนะครับ ก็จะเป็น เค แซด นะครับ แอล เอ เหมือนกันเนาะนะครับ ตรงรุ่นเลย นะครับดูดีๆนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ใส่ปลั๊กเกนไปแล้วนะนะครับให้มันถูกทางด้วยนะครับทีนี้ก็จะใส่เชื้อสูบเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากใส่สลักไปแล้วเนาะนะครับ สลักการสูบเนาะ นะครับ ก็จะใส่แหวนนะครับ หรือกิฟล็อกเนาะตัวนี้ด้านนี้นะครับ ผมใส่ นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะ บางคนก็สะดวกนะครับ เข้าด้านซ้ายนะ บางคนสะดวกด้านขวาได้หมดนะครับ ซ้ายขวาได้หมด เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ กิฟล็อกแป๊บโอเคนะครับ ผมใส่กิฟล็อกไปแล้วนะครับ กิฟล็อกตรงนี้นะ สีดำๆเนี่ยนะครับ เรียบร้อยเนาะทั้งสองข้างนะครับ อ่าโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ จะใส่ลูกสูบเข้าไปกับเชื้อสูบนะครับ หรือกระบอกสูบนะ โอเคครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ผมใส่เข้าไปแล้วเนาะนะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ มันจะมี mark อยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ศูนย์ใต้บนศูนย์ใต้ล่างนะครับ ตัว H ตัว L นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะ เพื่อนๆก็ให้มันดูนะครับ ให้มันตรงกับ mark เนาะนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูก้านนะครับ ก้านสูบให้มันยื่นออกสุดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ อ่านะครับ หลังจากประกอบเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องอย่าลืมทาน้ำมันหล่อลื่นด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ตรงเชื้อสูบนะครับ ตรงกระบอกสูบนะครับ เพื่อช่วยในการหล่อลื่น เพราะลูกสูบใหม่มันจะยังแน่นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นน้ำมันเครื่องใหม่เนาะในการหล่อลื่นนะครับ โอเคนะครับ ลูกสูบจะต้องเคลื่อนออกมานะครับ จนสุดเนาะนะครับ ก็เรียกศูนย์ใต้บนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็มาใส่ตัวปลั๊กเกนนะครับ ปลั๊กเกนฝาสูบครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้มันจะจะแน่นนิดนึงนะครับให้เราบีบเนาะแล้วก็ค่อยๆดันเข้าเข้าไปครับ นะครับตัวนี้ค่อยบีบค่อยๆดันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเอาเข้าไปก่อนเนาะมือเดียวไม่ถนัดนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ผมใส่ปลั๊กเกนไปแล้วเนาะนะครับตัวนี้เป็น เชื้อฝาสูบเนาะนะครับ หรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่าฝาวาล์วก็ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ดูจะแน่นนิดนึงนะครับ โอเคครับ ในตอนที่ใส่นะครับดู โซ่ราวลิ้นด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับเข้าไปให้สุดก่อนนะครับ โอเคนะครับหลังจากขันตัวนี้นะขยับเข้าไปจนสุดแล้วนะครับจะมีน็อตสองตัวนะนะครับ เบอร์สิบนะครับล็อกด้านข้างนะล็อกด้านข้างนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ดู ให้มันตรงรูกับปลั๊กเกนด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องค่อยๆนิดนึงนะครับ ตัวที่สองครับ หลังจากใส่เข้าไปแล้วนะครับตัวนี้ขันให้ตึงมือนะครับหรือพอประมาณนะ อย่าเพิ่งขันให้แน่นมากนะครับ เพราะว่ามันจะ เวลาที่เราขันน็อตฝาสูบแล้วมันจะบีบนะครับ เราขันแค่ตึงมือพอประมาณนะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะมันจะมีน็อตอยู่นะครับสี่ตัวเนาะนะครับพร้อมแหวนรองตัวนี้นะครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็น็อตเบอร์สิบนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราขันแค่ประคองไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เราก็ขันประคองเหมือนกัน โอเคนะครับ ตัวนี้บล็อกผมใช้เป็นตัว T นะ ตัว T เบอร์สิบสองนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นี่เป็นเบอร์สิบสองนะครับ ตัวนี้ก็ขันตึงมือเหมือนกัน วาล์วนะครับ ต้องให้ตัวได้นะครับ ครับ ต้องให้ตัวขยับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องขยับได้นะครับ ฟรีวาล์วเนาะนะครับ ต้องฟรีวาล์ว ไม่งั้นเราจะตั้ง mark ไม่ได้นะครับ เวลาเราตั้ง mark นะครับ ก็จะมีเนาะนะครับ จานโซ่ราวลิ้นนะครับ ตรงนี้นะมันจะมี mark คือจุดตรงนี้นะครับ จุดเล็กๆเนาะ จุดเล็กๆเนี่ยให้มันหันออกด้านหน้านะครับ นะหันออกด้านหน้านะครับ ครับหรือจะหันเข้าด้านหลังก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผลนะครับไม่มีผลนะครับ โอเค แต่ขอตรงนี้ให้อยู่ตรงตรงกลางนะครับ คือตัว center คือตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมใส่เข้าไปแล้วเนาะนะครับ mark นะตรงนี้นะ จุดนะครับ ตรงนี้จะต้องตรงกันกับบ่าตรงนี้นะ ให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้ใส่ตัวดันโซ่นะครับ เราเราหมุนดูได้นะครับ ดูว่าลูกสูบมีการเคลื่อนที่ไหมนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ยังไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องนะครับอย่าหมุนเยอะนะครับ เดี๋ยวลูกสูบหลวมนะ แค่ดูว่า mark มันตรงไหมแค่นั้นเองนะครับ โอเคเนาะนะครับ ตรงเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็จะประกอบนะครับ เหมือนเดิมครับ ใส่ตัวประเก็นนะครับ ตัวนั้นโซ่ราวลิ้นครับตัวนี้ก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ขันน็อตนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ ฝาวาล์วนะครับเชื้อสูบเนาะนะครับแล้วก็ฝาสูบเรียบร้อยนะครับ mark ตรงนะครับตัวนี้ลองหมุนดูแล้วเนาะนะครับหมุนได้ปกติ เพื่อนๆหลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับให้หมุนดูสักรอบหนึ่งนะครับแต่อย่าหมุนเร็วนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องเนาะ นะครับที่จริงแล้วถ้าจะให้ดีนะครับเราปล่อยให้ตัวประเก็นมันเซ็ตตัวนะครับทิ้งไว้สักหนึ่งคืนเนาะนะครับหรือ ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ยิ่งดีนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะ นะครับเสร็จแล้วเราค่อยเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับถ้าเราเติมเลยนะครับมันจะมีผลเสียทำให้ ตัวประเก็นตัวนี้นะครับน้ำมันมันจะเยิ้มออกมานะประเก็นเชื้อสูบนะครับ ที่เป็นประเก็นกระดาษเนี่ยนะครับนะครับก็ฝากด้วยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับไว้เจอกันใหม่กับช่าง bigturbo นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ